ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และทั้งฝั่งโจทก์และจำเลยเนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งคู่
อา ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมพรุ่งนี้นะครับศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องคุณชวน หลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาซึ่งปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เดือนตุลาคมวันที่ ยี่สิบแปด ตอนนั้นเนี่ยคุณชวน หลีกภัยไปบรรยายในงานโรงเรียนการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์และพูดถึงกระบวนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในตอนที่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้เกิดความผิดพลาด แล้วก็ทักษิณชินวัตรเนี่ยเขาหาว่าการบรรยายเนี่ยของคุณชวน หลีกภัยเนี่ยทำให้เขาเสียหาย
ค่ะ
นะครับ เขาจึงมอบอำนาจให้ทนายความแจ้งความดำเนินคดีโดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลวัดพญาไกรพิจารณาส่งสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องนะครับตำรวจเนี่ยบอกสมควรสั่งฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทในการโฆษณาและไม่ฟ้องในความผิดพรบคอมพิวเตอร์ให้กับพนักงานอัยการในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนคดีจะหมดอายุความเพียงแค่เจ็ดวันคือสิบปีไง
อืม
และต้องบันทึกไว้ตรงนี้ว่าการสั่งฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเกิดจากการไปเร่งรัด กระบวนการของคุณราเมศรัตนชเวงทนายความของฝั่งผู้ถูกผู้ถูกฟ้องนะฮะ
ครับ
คือตอนนั้นน่ะตำรวจเนี่ยเขาเงียบไป
ค่ะ
คุณราเมศเนี่ยไปตามบอกว่าทำไมคุณไม่สั่งฟ้องคุณชวนสักทีเพราะคุณชวนอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้ทำตามอย่างที่คุณทักษิณกล่าวหาตำรวจไปไหนไม่ไม่ได้ก็เลยต้องสั่งฟ้อง
อืม
ยี่สิบ ตุลาคมประมาณนี้นะประมาณนี้นะพอวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานอัยการก็นำตัวคุณชวน หลีกภัยประธานรัฐสภาในเวลานั้นมายื่นฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทก่อนการโดยการโฆษณาก่อนหมดอายุความ สาม วันณขณะนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้สืบพยานเสร็จสิ้น หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายจำเลยฝ่ายจำเลยยื่นคำแถลงปิดคดีไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลเลยนัดฟังคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าครับ เก้าโมงเช้านะครับเบื้องต้นเขาคาดว่าพอทักษิณฟังคำพิพากษาเสร็จนั่นแหละนั่นแหละถึงจะเดินทางไปพรรคเพื่อไทย ทั้งสองคนนะครับตัวคุณชวนเองก็เดินทางเข้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะมีการประชุมสสเหมือนกัน
ครับ
อืม
เอาเรื่องนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องของการยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.นะครับซึ่งคืบหน้าไปนะฮะล่าสุดนั้นเนี่ยในส่วนของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงความคืบหน้าการยกเลิกประกาศและก็คำสั่งของคสช.บอกว่ามีการดำเนินการเร่งรัดเนี่ยนะครับมีการยกเลิกล็อตแรกเนี่ยยี่สิบฉบับแล้วก็จะให้ทางด้านคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยเคาะอีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้หากมีหน่วยงาน มีความเห็นให้ยกเลิกเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะดำเนินการในล็อตที่สองนะครับแต่ว่ายี่สิบฉบับนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ออกมานะฮะว่ามีในส่วนของฉบับไหนบ้างแต่ว่าอย่างเช่นเขายกตัวอย่างนะครับประกาศคสช.ฉบับที่ สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องให้อำนาจหน้าที่นายกเป็นอำนาจหน้าที่ของหัวหน้าคสช.หรือว่าประกาศคสช.ฉบับที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่องการสิ้นสุดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยประกาศคสช.ฉบับที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องให้มารายงานตัวคือซึ่งประกาศเหล่านี้มันไม่ได้ถูกใช้อยู่แล้วในปัจจุบันในล็อตแรกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นประกาศเรื่องของอำนาจหน้าที่นายกเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่หัวหน้าคสช.ซึ่งทุกวันนี้มันก็ไม่มีคสช.แล้วไง
อืม
นะครับก็ไม่ต้องใช้แล้วหรือว่าเรื่องของการมารายงานตัวกับคสช.นะ
ก็ไม่มีแล้วไง
ก็ไม่มีแล้วอะไรแบบนี้นะฮะก็คือหมายความว่าที่ยกเลิกไปยี่สิบฉบับนำร่องนั้นส่วนใหญ่คือเป็นประกาศที่ไม่ได้มีการใช้งานอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าแล้วก็คงไว้ก่อนตอนนี้คือเบื้องต้นคือแปดฉบับเนื่องจากว่ายังมีความจำเป็นต่อการบังคับใช้กฎหมายอยู่อันนี้อีกประเด็นเรื่องหนึ่งหมูเถื่อนก็กำลังเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ทำให้ราคาที่ขายหมูหน้าฟาร์มเนี่ยราคาตกต่ำวัวเถื่อนกลับมาอีกแล้วคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการสกัดแล้วก็จับตรวจยึดคาราวานวัวเถื่อนปรากฏว่ามีการควบคุมทั้งรถปิกอัพเนี่ยในการใช้ขนวัวจำนวนสิบสองคัน
อืม
ตรวจยึดวัวจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตัวคนขับแล้วก็รวมไปถึงของกลางทั้งหมดณตอนนี้มีการส่งให้กับพนักงานสอบสวนที่สภ.ท่ายางสองดำเนินคดีต่อไปเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจได้มีการออกลาดตระเวนบริเวณตามแนวชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีการสกัดกั้นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วตรงจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดใหญ่ด้วยไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าเคยมีการนำเข้าออกทั้งชายแดนไม่ว่าจะเป็นคนแล้วก็รวมไปถึงสัตว์ต่างๆด้วย
คืออันนี้วัวเป็นๆนะ
อ่าวัวเถื่อนเป็นๆใช่
ไม่ใช่เนื้อนะไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเป็นเนื้อวัวเถื่อนอย่างนั้น
ไม่กลัวว่าจะเอามาสนองนโยบายของทางด้านคุณภูมิธรรมไง
อืม สุดค่ะ ค่ะ
คุณภูมิธรรมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะส่งออกไปจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น
แปดพัน
อืม
และ
ล้าน
นะ
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีพวกที่กระบวนการที่จะเอามาสวมสิทธิ์หรือเปล่าไอ้นี่ไอ้นี่เราตั้งข้อสังเกตก่อนนะ
ดีไง ค่ะ
ผมนึกว่าเขาจะเอามาในโครงการของคุณสมศักดิ์
นะฮะ ไม่ใช่
โคแสนล้าน
โคลาซาท
คือผมผมก็ห่วงนะฮะคือก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะที่
อืม
อ่า
ช่วยดำเนินการเพราะไม่งั้นคือถ้ามันเอามาจากต่างประเทศแล้ว
อ่า
ค่ะ
มาสวมสิทธิ์ส่งออกไปเนี่ยเกษตรกรของเราเนี่ยแทนที่จะได้
เดือดร้อนนะ
นะฮะขาย
ถูก
นะฮะตามราคาที่ควรจะเป็นก็กลายเป็นว่าตกลงของเราเลี้ยงแล้วก็ขายไม่ได้ราคา
อืม
คือตอนนี้เป็นยุคทองของคนอยากเลี้ยงนะฟังดีๆนะ
ครับ
อืม
ครับ
คือตอนนี้วัวราคาตกมากครับวัวตัวตัววัวเป็นๆเนี่ยราคาตกมากๆไม่รู้เกิดจากอะไรขึ้นล่ะเขาบอกว่าตัวหนึ่งเหลือแค่
ค่ะ อ่า
สองหมื่น สามหมื่น เองใครอยากเลี้ยงไปซื้อเลี้ยง
ครับ
อืม
แต่เลี้ยงแล้วขายเนี่ยราคาแปรรูปก็ตกอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นปัญหาที่รอวันแก้อยู่นะครับอืม
อืม เอาล่ะนี่คือทั้งหมดของท็อปข่าวเที่ยงนะคะเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ